ทำอะไรอ่ะ ไอ้นนท์ อันนี้ บอกว่าจะทำอะไร
ทำให้มึงออกไปจากวงไงล่ะ มึงรู้ไหม ว่ากูเกลียดขี้หน้ามึงมากแค่ไหน มึงทำเป็นเก่งทุกอย่าง ทำให้พ่อไว้ใจ พ่อไม่ให้กูเป็นหัวหน้าวงก็เพราะมึงอะ
ตนก็เลยหาเรื่องให้อ้ายถูกตำรวจจับใช่ไหม ไม่นนท์ไอ้นนท์ ไอ้ไม่ไอ้คน ไม่ยังก็ต้องให้กันรุนแรงขนาดนี้ด้วย อ้ายก็ถามน้องของอ้ายบ้างสิว่าไม่ได้ยัง อยู่ดีๆ ผมคงบอกไปเฮ็ดมันดอก
นนท์ไม่ทำอะไรสักหน่อย นนท์แค่เดินผ่านมาแถวเนี้ยอยู่ดีๆไอ้พลก็เข้ามาชกนนท์ใหญ่เลยนนท์ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
แล้วก็มาด้อมๆมองๆอะไรที่รถอ้ายฮะ
นนท์มาเดินดูความเรียบร้อย เผื่อมีใครเอาระเบิดมาซุกไว้ นนท์ผิดตรงไหนอะ
และไอ้ที่อยู่ในมือแก อ้ายขอดูดีๆ ทำไมไม่ให้อ้ายดู
เห็นไหม ว่าไม่มีอะไรสักหน่อย อ้ายพลระแวงคนอื่นมากเกินไป
จังใดนนท์ก็เป็นน้องของอ้าย เป็นลูกของพ่อ พ้นเหตุจังซี่ มันเหมือนกับคนไม่สำนึกบุญคุณ
มีเรื่องกันอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน ทั้งที่มีกันอยู่แค่เนี้ย
นนท์ไม่ใช่คนหาเรื่องนะพ่อ อ้ายพลต่างหากที่หาเรื่องก่อน ดีนะ ที่อ้ายนัดมาช่วยไว้ แต่ต่อไปอ่ะ นนท์ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างสิถ้าต้องทำงานด้วยกันอีกอ่ะ
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ ต่างคนต่างอยู่
ก็ แต่บุตรว่าครั้งนี้พี่ก้องต้องตัดสินใจแล้วนะจ๊ะไม่อย่างนั้นน่ะลูกของพี่ก้องอาจจะลำบาก
แล้วบุญก็พูดเกินไป พลอยู่กับเรามาตั้งนาน รับผิดชอบงานทุกอย่างแทนพ่อ แต่ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย
แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ถ้าทำให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็อาจจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้นะจ๊ะพ่อนัท
บ่ต้องพูดกันให้มากความ ต่อไปอย่ามีเรื่องกันอีกเลย พ่อขอเตือนครั้งสุดท้าย
แล้วพ่อจะไว้ใจได้แค่ไหนว่าคนอื่นจะไม่โกงเงินพ่อ
คนอย่างอาย บ่เคยคิดโกงไผถ้าว่าเสือเนี่ย ไปเอาบัญชีมาตรวจสอบเบิ่งได้
ฉันก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนี่ก็แค่สงสัยอะ ลำพังเงินที่พ่อให้ แกคงไม่มีปัญญาไปซื้อรถได้หรอก
ได้สิ เพราะอาย บ่ได้เอาเงินไปเล่นการพนัน
ไอ้พล
นนท์ คุยกันดีๆบ้างได้ไหม
ก็มันว่านนท์น่ะ โถ่เอ้ยไอ้คนนี้ละคุณ
ถ้าอายเนี่ยละคุณ อายคงไม่ยอมปล่อยให้คนที่มันเฮ็ดให้อายเกือบถึกติดคุกนี่ มายืนได้ดอก
ไอ้พล
เฮ้ย พอละ กัดกันยังกับหมา คนบ้านเดียวกันแท้ๆแยกย้ายไปทำงานได้แล้ว
แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง ออกมาอย่างน้อชมสวน ฟ้าเป็นสีนวลนวล อยากเอ่ยชวนพี่มาซึ้ง อยากเอ่ยชวนพี่มา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มาเลยนะจ้าพ่อแม่พี่น้องหมอลำขอเขามือนี่สิมาเล่นให้พ่อแม่พี่น้องส้มที่วัดบ้านเฮาอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กกขาขาวๆสาวๆสวยๆนะพ่อแม่พี่น้องคืนนี้หมู่เฮาสิเล่นสอดแจ้งจางปางเลยจ้า
โอ้ยกะละแม่นเด้อชายจบจบกะละแม่นจังอายแม่นแม่นกะละแม่ นจังอาย สายตาสิ่งมาแน่สาวหมอลำ ขอแค่พี่บ่ตีกันแม่นรังเกียจน้องผู้ลำรองห้องส่งมาวอนเมตตา จากอายขอแรงใจจากแม่พ่อโอละเนอพอแต่เปิดผ้ากังผ้ากังโอ้ยผ้ากังผ้ากังมา
ระวังด้วยระวังลูกด้วย
นี่ป้ายมันเตี้ยไปเปล่า เดี๋ยวขึ้นหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวคนมองไม่เห็นจ้ะ
เฮ้ย ฉันคิดไม่ถึงจริงๆนางจัน ว่าวงของเราจะมีวันนี้ วันที่เราต้องมาลำขอข้าวเขากิน ยังก็ขอทานนะฮะ นี่ถ้าพี่เคนอยู่เราคงไม่ลำบากขนาดนี้หรอก
แต่ฉันว่านะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราแล้วนะ
แต่ฉันทำใจไม่ได้ กระจอกอย่างนี้เนี่ยนะ นี่ถ้าเผื่อไอ้กล้องมันมามันจะต้องหัวเราะเยาะเรา
ไปสนใจทำไมล่ะ นี่เราเอาศิลปะแลกข้าวนะเราไม่ได้ไปขอกินฟรีๆ
แม่ อย่าคิดมากเลยนะ เราอด คนอื่นเขาไม่ได้มาอดกับเรานะแม่
แต่แม่
แม่จ๋าเรามาถึงขั้นนี้แล้วอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องทำให้ดีที่สุดนะแม่ ดาวเชื่อนะ ว่ามันต้องมีสิ ชาวบ้านที่เขาอยากดูหมอลำจริงๆอะ
ดาว แม่กลัวว่าพอเข้ามาเห็นเวทีกระจอกกระจอกของเรานะเขาจะสมเพชเราซะมากกว่าน่ะ
แต่สำหรับดาวนะ ถ้าเราเล่นดี ถึงคนดูจะไม่มาก แต่ดาวก็ดีใจนะแม่ อย่างน้อยเราให้ความเพลิดเพลินกับคนอื่นเขาอะ
อ่ะ แม่จะพยายามทำใจกันแล้วกัน
ดาว นะพิมพ์นะจันไปกินข้าวกันเถอะจ้ะกับข้าวเสร็จแล้ว
บ่คือคักเหมือนอยู่วงใหญ่เลยเนาะ
แต่พี่ว่ามันก็อบอุ่นดีนะแหละ ตอนที่พี่เป็นเด็กอะ วงหมอลำเขาก็ทำกันเล็กๆแบบนี้แหละ แต่ว่ามันไปบ่รอด เขาก็เลยปรับตัวใหม่ ทำเป็นเวทีใหญ่ๆมีแสงสีเสียงอลังการ
แต่ผมว่าเวทีใหญ่ๆแบบนั้นมันดูคลึกครื้นเกินไปนะครับ คนที่มาดูหมอลำจริงๆอ่ะคงจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก พวกวัยรุ่นนะครับเยอะ พวกนี้พอกินเหล้ากันก็เมาได้ที่ก็ตีกัน จนเดี๋ยวนี้คนที่จะจ้างเราไปทำงานน่ะน้อยลงเต็มทีแล้วครับพี่แหล่
แม่นแล้ว น้อยๆละดี เพราะว่า เฮาสิได้คนน่ะที่ตั้งใจมาเบิ่งหมอลำจริงๆ
ที่ สาธุอย่าให้มีวัยรุ่นมาตีกันในงานเล่าเถอะสาธุเพียงเพียงเพียง
ใครอนุญาตให้มาแสดงที่นี่